yougov สิงคโปร์นะครับก็ได้ชำระเงินให้กับผมนะครับจำนวน 550 บาทนะครับซึ่งเป็นแอป ที่มีชื่อว่า yougov นะครับเป็นแอปในการหาเงินเข้าสู่บัญชี Paypal ครั้งละ 550 บาทครับใครที่สนใจครับก็ห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีแล้วก็จะมาอัปเดตแอปหาเงินฟรีที่สามารถเล่นได้ทั้งในระบบปฏิบัติการของ ios แล้วก็ Android แล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal ครั้งละ 550 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้นะผมก็จะมาจับฉลากนะครับก็คือคนที่ได้เม้นแรกนะครับก็จะได้รับรางวัลเงินนะครับผมนะก็คือเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ครับก็จากวิดีโออันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าได้กับคนไหนเลยนะครับ ซึ่งผู้โชคดีนะครับผมนะก็คือ คนนี้เลยนะครับผมนะคนที่ชื่อว่าธิติวุฒิ เจรนันทนุกุลนะครับก็เป็นเม้นแรกนะครับก็ ผมก็ได้ดูจากไหนนะที่เป็นเม้นแรกเพราะว่าในหลังนะก็คือผมดูจากวิดีโอนี้แล้วก็ดูในเขาเรียกว่าอะไรเป็นเบื้องหลังเนาะของ YouTube นั่นเองนะก็ระบบเบื้องหลังหลังบ้านนั่นเองเนาะก็อันนี้ก็คือเป็นเม้นแรกของวิดีโอของเมื่อกี้เนาะแล้วก็ผมก็ให้เขาเม้นเบอร์ wallet นะก็คือเบอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะโอนไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ชื่อธิติวุฒินะครับจิรนันทธนุกุลนะครับก็เบอร์ 06298436 3969ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปของวันนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีบิลเข้ามานะครับเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2020 นะครับก็คือวันนี้เลยนะครับวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ 2020 นะครับเวลา 11 นาฬิกานะครับ0นาทีนะครับผมนะ01เนาะก็ได้รับการชำระเงิน 550 บาท550 บาทนะจากแอปที่มีชื่อว่า yougov นะครับก็มาจากสิงคโปร์นั่นเองนะครับก็ได้ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ประมาณ 16 บาทด้วยกันนะครับก็โอเคนะประมาณนั้นแหละเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของแอปกันเลยนะครับ สำหรับแอป yougov นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยครับก็คือ YOUGOV นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้ง ios แล้วก็ Android นะครับผมนะก็ใครที่มี iPhone ก็สามารถเล่นได้เช่นกันใครที่มี Android ก็สามารถเล่นได้เช่นกันแต่ว่าวิธีการเล่นแอปนี้นะครับผมนะก็คือถ้าเราจะสมัครนะ ก็เราต้องสมัครกับเว็บไซต์ ของ yougov หรือสมัครจากแอปก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนะนำให้เรานั้นทำการสมัครด้วยอีเมลที่เป็นอีเมลเดียวกันกับอีเมล Paypal เพราะว่าแอป yougov จะส่งเงินให้กับเรากับอีเมลที่เราสมัครนั่นเองนะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราสมัครจากอีเมลที่ไม่ใช่อีเมล Paypal นะครับเราจะไม่สามารถถอนเงินได้นะเพราะว่าเราจะต้องถอนเงินก็ต่อเมื่อเราใช้อีเมลเดียวกันกับ Paypal นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็หลังจากที่เราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่เมนูตรงนี้เลยนะครับเมนูที่เป็นรูปคนเนาะ ไป1ครั้งนะครับ แล้วก็ให้เราทำการล็อกอินนะครับ พอเราทำการล็อกอินเสร็จสับเรียบร้อยเนาะอันนี้คือเป็นรหัสสมาชิกของเรา แล้วก็อันนี้คือเป็นคะแนนของเราเนาะแล้วก็มีรายละเอียดส่วนบุคคลด้วย ตรงนี้ก็คือเราก็ไปทำได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดส่วนบุคคล แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเนาะ เราก็นะครับผมนะไปตั้งค่าอะไรเรียบร้อยนะครับผมนะพอทำการตั้งค่าเสร็จเนาะ แอปนี้นะครับเล่นง่ายๆเองก็คือเป็นแอปในส่วนของการเล่นแบบสอบถามเนาะมันก็จะมี2ส่วนด้วยกันเนาะส่วนบนก็คือแบบสอบถามที่เขาให้มานะครับ ซึ่งแบบสอบถามในส่วนนี้เราจะตอบอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าเป็นข้อมูลจริงนะอยากให้เป็นข้อมูลจริงมากกว่านะครับ ในส่วนของแบบสอบถาม เพราะว่าถ้าข้อมูลจริงมันจะเป็น จะทำให้แบบสอบถามจะเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างล่างนี้คือเป็นการสำรวจก็คือ การที่เราจะถอนเงินเนาะที่เป็นสีเขียวสีชมพูตรงนี้นะครับ ก็รางวัลถอนเงินเรากดเข้าไปเลยนะ การถอนเงินในส่วนของแอปของที่มีชื่อว่า yougov อย่างที่ผมบอกว่าถอนเงินตั้งแต่ 550 บาทนะ ซึ่งต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนด้วยกันนะครับ หรือเราจะถอนเงินเข้าสู่ Air Asia ของ Big Loyalty Program นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ หรือเราจะบริจาคไปที่ UNICEF ก็ได้เหมือนกันครับ ก็คือต้องใช้คะแนน 5,000 คะแนนนะครับ หรือเราจะถอนเงินเข้าสู่มือถือโทรศัพท์ของเรา แล้วจะเติมเงินเข้าสู่มือถือก็ได้เหมือนกันนะครับ ต้องใช้ คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนด้วยกันเนาะ แต่ถ้าใครนะครับอยากถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal ก็กดถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal ได้เลยนะครับ วิธีการทำแบบสอบถามก็กดที่เริ่มต้นตอนนี้เลยนะครับ พอเรากดเสร็จครับก็จะมีแบบสอบถามเข้ามานะครับ ให้เรานั้นรอสักครู่หนึ่งนะ ตอนนี้ก็แบบสอบถามเข้ามา แล้วก็เขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าคุณจะได้รับ 150 คะแนน และจะใช้เวลาในการทำแบบสอบถามนี้ 5 นาทีด้วยกัน ก็กดเข้าไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็เขาถามว่าคุณคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าดีต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่ แล้วก็ตอบใช่เนาะ แล้วก็กดเข้าไปนะ นี่ก็คำถามนี้คุณจะพิจารณาเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าหรือไม่ ก็ ใช่ในอนาคตนะครับ โอเค อะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณไม่อยากซื้อรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำแบบสอบถามให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราทำการทำแบบสำรวจเสร็จนะ มันก็จะขึ้นหน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายเนาะ เราก็ตอบเลยนะ ให้ตอบตามผลเลยนะ เพราะว่ามันจะส่งผลดีต่อคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับผมนะ กดไปหนึ่งครั้ง ตอนนี้ผมก็ได้รับคะแนนนะครับ เมื่อกี้ก็คือ 150 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะ แล้วก็คะแนนก็สะสมจาก 600 เมื่อกี้ก็เป็น 835 คะแนนด้วยกันเนาะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ต่อไปคือแสดงว่าเรายังมีแบบสำรวจที่เรายังสามารถทำได้อีกนะครับ ก็ให้เราทำแบบสำรวจให้เสร็จนะครับผมนะ จนกว่ามันจะหมดนะ ถ้ามันหมดก็เราก็รอใหม่นะ รอจนกว่าแบบสอบถามจะเข้ามานั่นเองนะครับ ก็วิดีโอนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปที่มีชื่อว่า yougov นะครับ สามารถทำเงินได้จริง ถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal นะครับ ใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วิดีโอนี้ผมจะไม่แจกเงิน wallet แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำกิจกรรมในข้างหน้าต่อเลยนะครับโอเคครับผมนะบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะ